iPhone se สองพันยี่สิบ รุ่นนี้ดีไซน์ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน้าจอกำลังพอดีมือเลย
โอ้โห แม่งใช้หน้าจอแบบ iPhone แปด เลยนี่หว่า
ต้องยอมรับเขาเรื่องชิป เอ สิบสาม เป็นชิปที่ประมวลผลในโทรศัพท์ที่เร็วและแรงที่สุด
โอ้ยแม่งดีแค่ชิปนั่นแหละ ชิปยังอยู่ ชิปยังไม่ฮ่า
แล้วเจ้าชิป เอ สิบสาม นี่เองที่ทำให้เจ้า iPhone se สองพันยี่สิบ ทำอะไรได้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลที่ทำให้ภาพสมจริง
โอ้โหกล้าอวดเนอะกล้อง สิบสอง ล้าน เจ้าอื่นก็เข้าไป สี่สิบแปด ล้านแล้ว
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การรองรับการชาร์จเร็ว หรือที่เรียกว่ารองรับชาร์จไว Fast Charging สิบแปด วัตต์ รวมถึงชาร์จแบบ wireless ด้วย
ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนี่มันให้หกสิบสี่วัตต์มาหน่อยมันก็ไม่ได้ไงวะเอ้ย
คราวนี้มาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า เรื่องการออกแบบ การออกแบบคลาสสิกสำหรับคนที่ชื่นชอบปุ่มโฮมได้กลับมาแล้ว
เขาเรียกการออกแบบแบบพระเจ้าเหา
จุดที่ดีคือเรื่องเคสต่างๆที่มีให้เลือกมากมาย
โอ้ยแถเก่งอะไรแถเก่งงี้เจ็บซี่ข้างปะน้อง
ไม่ต้องเสียเวลาไปตามหาเคสเหมือนฝั่ง Android บางรุ่น การถ่ายภาพ ด้วยพลังของกล้อง iPhone ทำให้ภาพออกมาดูสมจริง
โอ้ยแค่ฟิลเตอร์หน้ายังไม่มีมาให้เลยโอ้โห
สำหรับคนที่ใช้ Android มาตลอดจะรู้สึกไม่ชอบก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะเราเน้นให้ตัวคุณพัฒนาและดูแลเรื่องผิวพรรณของคุณเอง เราไม่อยากให้คุณสวยเกินจริง เดี๋ยวเจอหน้ากันจะจำหน้ากันไม่ได้นะ จะเป็นปัญหาสังคม
แถไปเรื่อยกล้องก็ไม่ชัดยังไงก็ต้องเสียเวลาไปเข้าแอปแต่งรูปอีกทีโอ้ยเสียเวลา
ขนาดของเครื่อง หน้าจอขนาดนี้เป็นหน้าจอที่จับถนัดมือที่สุดแล้ว สำหรับคนที่ยังติดการใช้ iPhone หก เจ็ด แปด จะรู้สึกถนัดมือ
จอเล็กมากเวลาอ่านอะไรก็ปวดตาไปหมดโอ้ยพิมพ์ไม่ยากแถบล่างแถบบนจะเว้นที่ไว้จอดรถเหรอไม่มีเจ้าไหนก็ทำแล้ว
เรื่องความคมชัดของภาพมาในจอ Retina Display ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี ความละเอียด เจ็ดร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งสามสามสี่ พิกเซล สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ สมบัติการกันน้ำ กันน้ำได้ชั่วคราว กันน้ำที่ความลึกไม่เกิน หนึ่ง เมตร ระบบป้องกัน ฝุ่นละออง ป้องกันรอยนิ้วมือ การเล่นเกม ด้วยชิป เอ สิบสาม คุณจะได้รับประสบการณ์การเล่นเกมแบบขีดสุด สามารถปรับสุด frame rate ไม่หลุดจาก หกสิบ ลองเล่น อาร์ โอ วี ปรับสุดทุกอย่างดู โดยความแรงของ เอ สิบสาม นี้จะอยู่ได้อย่างน้อยอีก ห้า ปีเลยทีเดียว แบตเตอรี่ ด้วยชิป เอ สิบสาม ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งวันแน่นอน เราคำนวณมาแล้ว มันกินพลังงานน้อยมากๆ
โอ้ยอย่ามาแถเลยให้แบตมาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง มิลลิแอมป์เป็นมือถือที่แบตน้อยที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
เรื่องอื่นๆ ลำโพงเสียงสตูดิโอ การรองรับ สอง ซิม เป็นซิมปกติและนาโนซิม เอาละเอาละ สรุปกันหน่อย เอาจริงๆ iPhone se ตัวนี้ยังไงก็ขายดีครับ หลายๆคนซื้อเพราะว่า iOS อีกอย่างหนึ่งสำหรับหลายคนที่บอกว่าราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Android หลายแบรนด์เขาให้กล้องมา สามถึงสี่ ตัวแล้ว แต่ผมอยากให้ลองเอามาเทียบดูกับ iPhone กล้อง สิบสอง ล้าน ถึงจะเป็นกล้อง สิบสอง ล้าน แต่คุณภาพมันดีจริงๆครับ และคนที่เหมาะจะเปลี่ยนที่สุดก็คือคนที่ยังใช้ iPhone หก iPhone เจ็ด iPhone แปด อยู่ และยังชอบที่จะสแกนลายนิ้วมืออยู่นะครับ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นของมือหนึ่งด้วย ได้ เอ สิบสาม ด้วย ผมว่าคุ้มน่าจัดมากๆครับ
เอ้ย ถึงจะด่ายังไงมันก็คงขายดีอยู่ดีอ่ะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ